โหลแม่แม่มาด่วนเลยค่ะ เจ๊ไฝขอเวลาแค่สามนาที ให้หัวใจได้ละลายหน่อยได้ไหมลูก เพราะวันนี้ความหวานจากคู่หลิงออม มันไม่ได้แค่เบาๆนะ มันคือระดับน้ำตาลตกในแล้วค่ะ หลิงออมหวานทะลุจอ จนเบาหวานจะขึ้นตาเจ๊แล้วแม่ ถามว่าชอบไหม ชอบสิคะ ชอบตรงนี้และชอบตรงนี้ แล้วยังชอบทุกตรงด้วยค่ะ เอากรี๊ดเสียงพี่หลิงมาแค่นี้ แฟนคลับอย่างเจ๊ถึงกับหงายหลังกลิ้งตกเตียง สายตาของพี่หลิงมันไม่ธรรมดาเลยนะลูก มันมาพร้อมน้ำเสียงที่มีทั้งอ้อน ทั้งอบอุ่น ทั้งเขิน จนแม่อยากได้เป็นลูกเขยจริง ๆ จ้า พูดแค่นี้ก็รู้แล้วว่า พี่หลิงรักออมในแบบที่ออมเป็นทุกอย่างจริง ๆ เด็กน้อยของพี่ ยิ้มทีโลกสดใสไปหมด อยู่กันแค่สองคน คนโสดก็อยู่กันให้ได้นะ แฟนคลับก็กรี๊ดกันสิคะ ใครจะทนไหว คนหนึ่งหยอด คนหนึ่งยิ้ม คนหนึ่งเขิน คนหนึ่งหัวเราะ จบค่ะ จบแบบน้ำตาลเต็มแก้ว ทั้งโซเชียลถึงกับพร้อมใจกันโพสต์ทำไมหลิงออมน่ารักขนาดนี้ จนตอนนี้หลิงออมติดเทรนด์ทุกวันเลยลูก ขนาดคนโสดบางคนบอกขอสมัครเข้าแก๊ง แพ้หลิงออมด้วยเลย คอมเมนต์ใต้โพสต์ก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เต็มไปด้วยคำหวานๆจากแฟนคลับทั้งไทยทั้งต่างประเทศ รักนะเด็กดีของพี่ทำไมต้องทำให้คนรักทั้งโลกแบบนี้ คือคู่นี้เขาไม่ใช่แค่เล่นซีรีส์เก่ง แต่เคมีชีวิตจริง มันไหลออกมาจากหัวใจเลยลูก เจ๊บอกเลย ถ้าความรักเป็นเมนูอาหาร หลิงออมก็คือชาเย็นใส่นมข้นสามช้อน เพราะมันเข้มข้นหวานมัน และดูดแค่ครั้งเดียวก็ติดใจ คือจะหวานจะละมุน จะเขินจะหยอด เขาทำให้เราหัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่อยู่ด้วยกัน เหมือนมีพลังพิเศษที่ทำให้โลกนี้เหลือแค่สองคนจริงๆ เอาจริงๆนะ เจ๊ไม่เคยเจอคู่ไหนที่ธรรมชาติแต่มีพลังแบบนี้เลย ไม่ต้องจัดฉาก ไม่ต้องพยายาม มันเป็นความรู้สึกจริงที่ทะลุออกมาจากสายตา หลิงมองออมที ออมมองหลิงทีโลกก็ละลายทั้งใบ คือไม่แปลกเลยที่ใครๆจะพูดว่า คู่รักนี้คือพลังบวกของทั้งวงการ สุดท้ายนี้แม่ๆ ถ้าใครยังไม่ดูคลิปหวานคู่นี้ หาดูเลยนะลูก เตือนก่อนเลยว่าอย่าดูตอนกำลังกินข้าว เพราะอาจจะสำลักความหวานได้ ใครแพ้โมเมนต์คนรักกันแบบอบอุ่น อย่าพลาดเด็ดขาด และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจให้เจ๊ไฝด้วยนะ เพราะเจ๊จะตามเก็บทุกซีนหวานของหลิงออม มาย่อยให้ฟังทุกวันจ้า